วันนี้เรากลับมาเหมือนแบบมาย้อนวันวานน่ะว่าแบบเราจะพามากินอาหารย่านไตรมิตรเนี่ย
เออ
แต่อาหารที่เรากินกันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเออแล้ววันนี้กลับมากินครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน
ตอนเที่ยงด้วยความที่โรงเรียนเรามันไม่มีรั้ว
รู้อยู่ที่ใจ
โรงเรียน ใช่รั้วอยู่ที่ใจแล้วข้าวโรงเรียนเรากินทุกวันเราเบื่อแล้ว เราก็เลยออกมา
ออกมากิน
<laughs> เออออกมานั่งกินเนี่ยตรงร้านนี้นั่งกินหอยทอดกำลังอร่อยเลยสักพัก ท่านรองผู้อำนวยการเดินออกมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูแทบจะ สวัสดีครับ
กระเจิง
<laughs> ดีก็เขาก็ไม่อะไรแล้วเพราะว่ากินเสร็จเราก็
เข้าโรงเรียน
โดดเรียนต่อเลย
เออเจริญ
รอเล่นเข้าโรงเรียน
เออ
เออก็เข้าไปเรียนต่อกันนะตอนตอนช่วงบ่ายเปิดปะวะ อ่าเปิด
นี่ไง
แต่ก่อนเขาจะอยู่มุมโน้นเว้ย
อ่าอันนี้หลบหลบหลบเข้ามานิดนึงเออก็เป็นร้านที่เรากินตอนเด็กนะฮะ
กลายเป็นอยู่มุมนี้
สีมรกต แต่ว่าสีเขียว ก็ มันจะมีโต๊ะไหมวะน่าจะมีอยู่ป่ะ
เนี่ยนั่งข้างหน้าก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปสั่งดีกว่าเมนูประจำว่าจะเป็นอะไรไป สวัสดีทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Bigbearchannel นะฮะนี่เดี๋ยวอยู่ที่ไหนนะ นี่
วัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรวิทยาราม
วรวิหารด้วย
วรวิหาร <laughs> นี่ฮะอยู่ที่วัดไตรมิตร
โอ้ย
วิทยารามถูกแล้วแต่ลืมคำว่าวรวิหาร
เออ
อ่าโอเค เราคือแบบไม่ต้องสงสัยว่ามาทำอะไรก็ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Bigbearchannel แล้วก็ปากดี Channel นะฮะ
เหี้ยไอ้เหี้ยไปบอกใครเขาไม่ได้เลยว่าเราเคยเรียนที่เนี่ย
คือ <laughs> เอออ้าวพูดเกินไปแล้วเนี่ย
เออ
อ่าคือต้องบอกว่าเราสองคนเคยเรียนที่นี่
เออ
เออแต่คนที่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเรา
ใช่เพราะเราไม่ค่อยเข้าเรียนเฮ้
เออ เดี๋ยวเรื่องจริงพูดเล่นแต่ทำตามนะหนูๆน้องนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็วันนี้เรากลับมาเหมือนแบบมาย้อนวันวานน่ะ ว่าแบบเราจะพามากินอาหารย่านไตรมิตรเนี่ย
เออ
แต่อาหารที่เรากินกันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเออแล้ววันนี้กลับมากินครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน
ซึ่งบางร้านที่เมื่อกี้เห็นเห็นมานะ
อ่า
ปิดไปแล้ว
เออบางร้านปิดบางร้านเปิด
เออ
ไอ้ร้านที่ปิดเราก็จะไปกินร้านที่เปิดจะไม่กิน
อ่าโอเคเรางั้นเรากลับบ้านเลย
<laughs> ไม่ไอ้เหี้ย เออร้านแรกเลยนะเดี๋ยวเรา
นี่ไง
เดี๋ยวตัดไปมึงก่อนถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ย
ก๋วย
อ่าถ้าเกิดเป็นตัวมึงอ่ะ
ที่เคย ถ้าแต่ก่อนอ่ะเคยมาบ่อยๆแล้วเป็นร้านหอยทอดตรงนี้ตรงมุมเซเว่นเนี่ยใครเด็กไตรมิตรน่าจะรู้อยู่แล้วกูเคยมีรอบหนึ่งเล่าอันนี้เล่าขำๆแล้วกัน
อ่า
ตอนเที่ยงด้วยความที่โรงเรียนเรามันไม่มีรั้ว
รู้อยู่ที่ใจ
โรงเรียน ใช่รั้วอยู่ที่ใจแล้วข้าวโรงเรียนเรากินทุกวันเราเบื่อแล้ว
อ่า
เราก็เลยออกมา
ออกมากิน
<laughs> เออออกมานั่งกินเนี่ยตรงร้านนี้นั่งกินหอยทอดกำลังอร่อยเลยสักพัก ท่านรองผู้อำนวยการเดินออกมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูแทบจะ สวัสดีครับ
กระเจิง
<laughs> ดีก็เขาว่าไม่อะไรแล้วเพราะว่ากินเสร็จเราก็
เข้าโรงเรียน
โดดเรียนต่อเลย
เออเจริญ
เราเล่นเข้าโรงเรียน
เออ
เออก็เข้าไปเรียนต่อกันนะตอนตอนช่วงบ่ายเพราะว่าออกมาเร็วไง
ใช่
อ่าก็จะมีร้านนู้นร้านที่กินบ่อย
อ่า หอยทอด ส่วนผมจะผมจะเป็นอะไรวะ เป็นร้าน ข้าวหมูแดง ก็น่าจะซอยซอยเดียวกันแหละ
ๆอ่า
เออจะเดินมากินแบบหลังจากประชุมผู้ปกครองเสร็จหรือแบบ อะไรเงี้ยจะเดินเข้ามากินแต่เหมือนไทม์ไลน์มันก็คล้ายกันป่ะกินข้าวโรงเรียนเบื่อแล้วก็เดินมากิน
อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนั้นน่ะเป็นหลังโรงเรียน
อ่า
สามารถออกได้เออจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งถ้าเด็กไตไม่น่าจะรู้จักร้านชากังลาวอ่ะ
โอ้ยต้องเด็กแบบเก่าเลยอ่ะ
เก่าเลยอ่ะเออแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่นะ
ใช่เขา
เออคนขายไม่อยู่แล้วแล้วร้านก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้
เออ
หายไปพร้อมกันเลยร้านชากังลาวคือเป็นร้านที่เรามากินกันเอาอะไรไปไปร้านของใครก่อนดี
อืม คือ ไปไม่แต่คือร้านนั้นอะขี้เกียจไปกิน
ฮะ
แต่มันจะมีอีกร้านหนึ่งที่กูไปกินบ่อยๆก็คือร้านผัดไทยตรงเนี้ยไม่รู้เปิดหรือเปล่าวันนี้
อ่าอยู่ตรงซอยสุกรสอง
ใช่นี่อยู่ซอยนี้เลย
อ่า
นี่ตรงนี้จะจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่มากิน
แล้วก็กินกันบ่อย
บ่อยมากซึ่งวันนี้รู้สึกว่าเอออยากกินผัดไทยมากกว่าหอยทอดแต่ร้านนี้ก็มีหอยทอดนะแต่เอาจริงๆแล้วอะ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดีกว่าไป
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปพาไป
ไปกินเลย
เฮ้ย ไอ้หน้าเสื้อถึงเร็วมาก Amazing เดี๋ยวมาดูครับว่าเมนูโปรดของไอ้ต้นปากดีนั้นกินตอนเด็กๆอ่ะ มันจะเป็นเมนูอะไร
เปิดปะวะ อ่าเปิด
นี่ไง
แต่ก่อนเขาจะอยู่มุมนู้นเว้ย
อ่าอันนี้ดบดบเข้ามานิดนึง
อ่าใช่แต่ย้ายมาอยู่มุมนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะกิน ไทย
ซึ่งแบบบอกว่าอะไรเรา อยู่โรงเรียนเดียวกันก็จริงแต่แบบ คือแต่ก่อนจะมาเจอกันแบบตรงโรงอาหาร
อ่า
เออพักพักไม่ตรงกันหรอกนะแต่แบบก็ยังสามารถนะสามารถมามามานั่งกินพร้อมกันได้นะแต่ต่างเขาก่อน
เอาเดี๋ยวสั่งก่อนแล้วกันกู
เออ
เอาผัดไทย ผัดไทยอะไรดีวะ
เอาเหมือนที่เคยสั่งอ่ะ
อ่าเอาผัดไทยธรรมดาครับแล้วก็เอาหอยทอด หอยนางรมทอด ใส่นี่ครับ
นั่นไหนอ่ะ น่าตัวเขาไหม
นั่ง นั่ง เออ
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ต่อถึงไหนนะ ว่าแต่ก่อนอ่ะตอนพักอ่ะ เราจะมีพักกันเป็นเวลามีสองรอบ
อ่า
เออคือแบบต้องบอกว่าอยู่คนละชั้นอยู่คนละห้องกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็จะมีความสามารถพิเศษมากนะกลุ่มเราเนี่ย
มาเจอกันได้
เออมาเจอกันไม่ว่าใครจะพักก่อนพักหลังไม่สนใจแต่คือลงมาเจอกันได้เออเมื่อกี้สั่งอะไรนะผัดไทยหอยทอดอันนี้เป็นเมนูเด็ด
อ่า ผัดไทยกับหอยทอด เมนูที่กูสั่งทุกครั้งที่กินร้านนี้
อ่า
อ่ะ
เพราะว่าเขาไม่มีเมนูอื่น
มีก็มีหลายเมนู
อ๋อแต่กินแต่อันนี้
เออจะกินอันนี้
อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าของมาเป็นไงเดี๋ยวค่อยไปดูร้านต่อไปว่าเป็นไง
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวขอลองรอของก่อน
ไป
อ่ะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วรอใช้เวลา
ใครมา
อาหารมาเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับก็
อ่าอ่า
พอดีมาจังหวะ ไม่มีคนพอดีจังหวะเงียบๆพอดี
อืม
เออก็เลย
นี่กี่โมงละ หมอบ่ายโมง
บ่ายกว่าเออก็นี่ของผมจะสั่งเป็น ที่สั่งปกตินี่นี่กินคนเดียวนะ ที่สั่งปกติก็คือในนี้มีผัดไทยกับ หอยทอดไอ้เหี้ยติดออส่วนเหี้ยเล่เมื่อกี้
หอยทอด อ๋อสวน <laughs> เออแต่เยอะ
เออก็นั่นแหละรสชาติก็น่าจะเหมือนเดิม
อ่า แต่ราคาอาจจะมีปรับขึ้นนิดหน่อยตามกาลเวลาไอ้ที่เป็นสิบปีแล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่ตอนเรียนอ่ะ
แต่คือ ตั้งแต่ออกไปก็ยังมีไอ้นี่อยู่นะ
ก็ยังขายอยู่
ออกไปก็ยังขายก็มาซื้ออยู่เรื่อยๆแหละ
อืม
ก็เผื่อแบบวันไหนคิดถึง
ก็พิกัดนะถ้าเกิดใครอยากตามมากินนะฮะก็ที่เมื่อกี้ชื่อร้านนะที่เขาติดกับป้ายตอนเนี้ย ไหนดูดูที่ตรงอ่ะอ่ะ
อืม
คิว อาร์โค้ดอ่ะ
ผัดไทยนางฟ้า
อ่านั่นแหละอยู่ตรงซอยสุกรสองเข้ามาเจอเลยขวามือ
อืม อ่า
ก็มาสั่งได้
ก็ อืม ก็ให้ดูคร่าวๆแค่นี้พอกูไม่รีวิว
เออให้มาลองกินเอง
เออฮะเดี๋ยวใครอยากลองก็มาลองกินเองฮะ
อ่า อยากให้เราลองไปไหนก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปเลยขอตัวกินก่อน
เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ว่าให้โดเนท โอเคนะฮะก็หลังจากที่ต้นป่าดี Channel กินร้านผัดไทยเสร็จนะฮะต่อไปจะเป็นร้านผมก็คือร้านข้าวหมูแดงสีมรกต อันนี้แหละนะเป็นร้านอะไรวะร้านดีเฮงต้องต้องเกริ่นก่อนว่าแต่ก่อนน่ะ เราไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะจะมาแต่ดีเฮงนะเอ้ยแต่ทุกวันนี้เขายังอยู่นะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ซื้อ ซื้อตลอด อ่า
เออ แต่ก่อนซื้ออะไรตะกร้อลูกบอล
ซื้อตลอด โอ้ขาดที่อะไรก็ซื้อได้ร้านเนี่ย
ลูกแบตทุกอย่างซื้อร้านนี้หมดเลยดีเฮง
อืม
ร้านประจำของเรา
เด็กเต็มมิเตอร์จะรู้จักดิ
เออ อันเนี้ยนะไอ้ตรงนี้ซอยสุกรหนึ่งห่างกันแค่ประมาณซอยเดียวเพราะเมื่อกี้เป็นซอยสุกรสอง
อ่า อ่า
นี่ซอยสุกรหนึ่งเดี๋ยวจะเดินไปร้านสีมรกตนะฮะทุกคน
มันชื่อนี่อีกร้านหนึ่งนะที่บอกว่า
อ๋อเนี่ยที่บอก
แต่มากินใช่ที่เล่าไว้เมื่อตอนต้นก็คือร้านนี้
อ๋อตอนต้นคลิปเลย
อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินถึงร้านสีมรกตก่อนไป โอเคทุกคนนี่หลังจากที่เดินกันมาสักพักแล้วต้องพูดเสียงดังหน่อยเพราะว่าข้างๆเขามีก่อสร้างนะฮะนี่ก็คือเป็นร้านสีมรกตที่
สีมรกต
นั่นแหละ
กูเห็นมึงสี่หลายรอบแล้ว
เออไอ้เหี้ยตั้งเอ้ยแต่แต่ก่อนกูจำมาจากใครไว้เขาเรียกกันสีมรกตตลอดนะ
สีมรกตตลอดกูอะ
เออก็เป็นร้านที่เรากินตอนเด็กนะฮะ สีมรกต แต่ว่าสีเขียว ก็ มันจะมีโต๊ะไหมวะน่าจะมีอยู่ป่ะ
เนี่ยนั่งข้างหน้าก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปสั่งดีกว่าเมนูประจำว่าจะเป็นอะไรไป
เปิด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 
ทุกอย่างไง โอเคนี่หลังจากที่เราสั่งมากันแล้ว เมนูเออร้านนี้ทำเร็วมากนะ
เร็วนะ ใช่
นี่เมนูประจำคือข้าวหมูกรอบ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็น
นี่อันนี้เป็นเมนูที่ผมชอบกินนะฮะ
อ่า
เป็นหมูแดงหมูกรอบ
คือมามาประจำอ่ะก็คือกินหลายเมนูเนี้ย
อืม
ถามว่าเมนูอื่นสั่งไหมสั่งนะแล้วก็พวกน้ำซุปอะไรพวกนี้เขามีนะแต่เราไม่ค่อยกินจะกินแต่แบบอันนี้มากกว่าแบบที่เรากินประจำ
อืม อ่า
กินเลยปะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะฮะ
กินเลย
ไป อย่างทุกคนเห็นไหม อยู่ดีข้าวกูเพิ่มขึ้นมา พอเย็นนี้เขาเทมาครึ่งหนึ่งอ่ะ
อร่อยเมื่อกี้กูกินไปเยอะแล้ว
แล้วตอนนี้บอกจุกอ่ะ แม่งเหลือเยอะเลย ก็คือ
ทำไมมึงกินช้านี่จานกู
แม่งแบ่งหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือร้านนี้เขาให้เยอะอยู่แล้วไงไอ้นี่มาอีกครึ่งอีก
เออ
กูจะแข่งกินจุได้ไหมวะ
ไม่ได้หรอกแพ้ นี่เราเพิ่งสองร้านแล้วเราก็จอดแล้วนะ
เออ ใครกดออด จะหมดไปเนี่ยสรุปตอนแรกสั่งข้าวหมูแดง หมูกรอบแบบสองจาน
อืม
ไปไปมาทำไมทุกอย่างมันอยู่ในจานเดียวอะ
แบบกลัวมึงไม่อิ่มไง
โอ้ นี่เย็นๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดอ่าใครสนใจอยากลองชิมก็ มาได้นะฮะร้านสีมรกต
รู้จักอยู่แล้วแหละ
อ่าก็ร้านเขาก็มีชื่อเสียงดังอยู่นะ
อืม
บอกง่ายๆก็คือซอยสุกรหนึ่ง ทางที่เข้ามาก็คือเออไม่ได้สวนเลนนี่หว่า
ไม่ได้สวน
อ่าเข้ามาได้ซอยสุกรหนึ่งนะฮะ
อ่า
ร้านสีมรกต แล้วก็ร้านนี้เขาจะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะ
อ่าเตรียมเงินสดมาด้วยนะ
เอ่อ ถ้าเกิดใครจะโอนอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็แนะนำหาที่กดมาก่อนหรือแบบเตรียมเป็นเงินสดมาก่อนก็ได้
อืม
เพื่อมาจ่ายนะฮะเดี๋ยวขอตัวกันก่อนก่อนไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่เลยนะ
ไปกินต่อ
อยู่ดีก็เหนื่อย โอเคนะทุกคนหลังจากที่เรากินกันเสร็จนะฮะต้องบอกว่าราคามันไม่ได้แพงมากนะ
อืม
ขึ้นจากเมื่อก่อนนิดหน่อยมันก็เกือบสิบปีได้ของเท่าไหร่นะร้อยสามสิบ
ใช่
ส่วนผมเท่าไหร่
ของกูก็ร้อยสามสิบเหมือนกัน
ร้อยสามสิบบวกค่าน้ำสองแก้วแก้วละสองบาท
เออร้อยสามสี่
ร้อยสามสิบสี่ก็ไม่ไม่ไม่ได้แพงมากนะ
อืม
สองร้อยหกสิบกว่าบาทเองไม่ถึงสามร้อย
อืม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในวัดไตรมิตรนะครับก็
อ่า
นะข้างบนใครมาก็สามารถขึ้นไปกราบได้นะครับหลวงพ่อทองคำ
หลวงพ่อทองคำ
นะครับ
แต่ก่อนเราก็ขึ้นกันบ่อยนะ
ใช่แล้วก็นอกจาก ข้างบนจะมีพระพุทธรูปแล้วก็จะมีนิทรรศการต่างๆนะครับประวัติของหลวงพ่อทองคำ
จะมีนิทรรศการ อ่าเป็น แล้วก็
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ
นิทรรศการเยาวราช
อ่าใช่
อ่า
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ทุกทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ใช่เพราะเราไม่ได้ขึ้นนานแล้วเราขึ้นตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนนั้นเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานมั้ง
อืม
เออแต่ถ้าให้ขึ้นตอนเนี้ย ผมกูว่าเหนื่อยนะ เห็นทางขึ้นก็ท้อแล้ว
อ่า
อ่าก็เขาจะมีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยตลอดเลยตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
ใช่
อ่า นี่จะเดินเข้าไปไหน
เดินไปเอารถละ
เออแถวแถวโรงเรียน
อ่า
เออเดี๋ยวแพนกล้องให้เขาดูหน้าโรงเรียนนะ
อ่าเดี๋ยวเดินไปก่อน
เพราะรู้ว่าเราไม่มีจริงๆ ไปไปดูหน้าโรงเรียนกัน
นี่ฮะข้างหน้าก็คือตึกเรียนของเรานะสมัยก่อนเออแล้วก็ตรงไอ้ที่เห็นแดงๆเนี่ยคือโรงอาหาร
อ่า
แล้วก็จะเป็นข้างบนจะเป็นอ่าเกี่ยวกับอะไรวะภาษาจีนอะ ตึกครูจีนอะ
เป็นของจื้อ
เออ
ของจื้อแล้วก็เป็นตึกเกี่ยวกับจีนสักอย่างแต่ก่อนมันจะมีอะไรวะมีแบบมาเรียนจีนมาเชิดสิงโตซ้อมอะไรกันตรงเนี้ย
เออ
เออแล้วก็ อาคาร ไอ้ถัดตรงนั้นจะเป็นสนามบาส
ได้
อ่าก็
อาจจะพลาดเดินไปเลย
เออป่ะ แต่ก็มาย้อนย้อนแล้ว
อืม
มีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่าเรื่องไหนดีกว่า <laughs> มีหลายเรื่องอะตรงนี้ข้างบนก็จะเป็นพระราหูมั้งข้างบนยังมีราหูอยู่
ใช่เรา
ใช่ ก็
ก่อนศาลาตรงเนี้ยจะมี
ปลาจระเข้อะ
อ่า
เออ
มีคนเล่นแต่ทุกวันนี้ปลาอยู่ป่าวะ
ไม่รู้ตายแล้ว
<laughs> แช่งปลา
<laughs> ช้าๆหน่อย
อ่านี่นะถึงแล้วนะฮะ ในโรงเรียนไตรมิตรของเรา
อืม
แล้วก็เข้ามาคือทุกวันนะเราจะเข้ามาเจอกับท่านคงเจอตัวนี้ก่อน
<laughs> นี่แทนให้ดู
ทุกวันเลย
อ่า นี่
เขาบอกว่าท่านไอ้เนี่ยนัก
แล้วเราก็
นักปราชญ์ หรือเปล่านะน่าจะใช่ เออ
นี่สมัยก่อนคือมาเนี่ยเอามอไซค์มา <laughs> เอามาจอดตรงนี้ห้องนี้
อ่า
แล้วก็ค่อยเดินเดินเข้าถ้าวันไหนมาสายก็จะเดินเข้าข้างหลัง
เอ้ยพวกเราอยู่เนี่ยไม่เห็นซึมซับอะไรจาก
โรงอาหาร
มาบ้างเลยนะ <laughs> อยู่ปะวะ
เออฮะ
ก็ตอบตายไม่อยู่แล้วนะ
เออ
ที่เรา
แต่ก่อนเราสอบตายจะอยู่มุมนู้นมุมที่มีลูกบาส
อ่ามาเล่นกันตลอดเลย
เอ้ยไม่ต้องเข้าไปหรอกมันปิดเทอม
ดูมุมตรงนู้นนะฮะน่าจะเห็นเป็นมุมที่เราจะแบบมานัดเจอกัน
อ่า อืม
ตอนกินข้าว
อืม
แล้วก็ตอนนั้นจะแต่ก่อนจะเป็นอะไรร้านสเต็กอะไรสักอย่างสเต็กสยามป่ะ
เออสเต็กสยามอยู่มุมนี้
เออเราจะจะซื้อกันข้ามรั้วปีนรั้วซื้อ
อ่า
แล้วก็เดินมากินตรงนี้
อืม
อันนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆภายในโรงเรียนเรา ไม่เปลี่ยนนะ เออเหมือนเดิม
อืม
ไอที่ตอนอยู่ก็ไม่อยากมา
<laughs> ตอนไม่อยู่แล้วก็มาขยันมาด้วยนะ
อยู่ดีก็คิดถึงโรงเรียน โอเคก็ไม่น่ามีอะไรป่ะ
อืม
เราก็พามาดูคร่าวๆ ก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสนใจอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ก็แบบหาพิกัดร้านแล้วไม่เจอแบบอยากหาร้านอื่นอะไรเงี้ย
อืม
บอกได้ทักมาได้เราจะมีเฟซหรือว่าจะมีแฟนเพจของช่องที่ทิ้งเอาไว้ใต้ description ด้วยนะฮะหรือใครอยากจะจ้างพวกเราแบบรีวิวการกินเออ ปกติปกติจะรีวิวเกี่ยวกับรถนะ
อืม
เออในนี้เอากินด้วยครับ ก็สนใจก็ โดเนทติดต่อได้นะสองช่องเนี่ยพวกเราการกินเนี่ย รีวิวให้ได้
อืม
จ้างมาเหอะครับหรือว่าจะเกี่ยวกับรถก็ได้อะไรก็ได้อะ
อืม
จ้างมาเหอะนะนะ <laughs> เราเงินแบบว่า ไม่หรอกก็เดี๋ยวไปแล้วแต่จ้างได้ก็ วันนี้ไม่มีมากขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Bigbearchannel